คุณหมอวี ตอนนี้เนี่ยคือมันมีปัญหาเรื่องที่หลายคนกังวลใจกันอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าอีกัวน่า
ครับผม
อีกัวน่าเนี่ย มันน่ากลัวจริงๆอย่างที่หลายฝ่ายเขากังวลไหมครับคุณหมอครับ
คือจริงๆแล้วอีกัวน่าเนี่ยเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ที่ผมจำได้ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
โอ้สามารถเลยเหรอฮะ
ก็คือก็
สามห้าโอ้โห
โอ้
ใช่ครับนานแล้วนานมากแล้วครับสามสิบปีแล้วแล้วก็จริงๆเราก็มีการเลี้ยงกันมานานแล้วนะครับ
ครับ
เดิมเนี่ยเป็นสัตว์ที่เข้ามาจากอเมริกาใต้แล้วก็ในส่วนของอเมริกากลางบางส่วนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือที่มีปัญหาที่เรากังวลกันก็คืออีกัวน่าไปกัดกินพืชไร่พืชสวนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ ครับ
ครับ
ไหมครับแล้วก็ จริงๆมันมันมีมานานแล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกข่าวแค่นั้นเองเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
คนที่อยู่ในแวดวงสัตว์เลี้ยงเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีการหลุดหรือมีการปล่อยใดๆซึ่งไม่มีใครทราบได้หรอกครับแต่ว่ามันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่ส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่เราเคยทราบกันมาครับผม
อ๋อ ครับเอ๊ะ
ครับ
คุณคุณหมอครับถามนิดนึงฮะไอ้ไอ้เจ้าอีกัวน่าเนี่ยถ้าถ้าถ้าเอาเอาเรื่องของผลกระทบก่อนนิเวศวิทยาก่อนเนี่ยนะคุณหมอฮะผมผมไม่รู้ว่าเขาเป็นสัตว์กินพืชหรือว่ากินเนื้อเขาเขาจะมีผลกระทบต่อสัตว์สัตว์ประจำถิ่นอย่างไรบ้างครับสมมติถ้าเขาหยุดไปหลุดไปในธรรมชาตินะครับ
ครับอีกัวน่าเขียวเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นหลักนะครับตอนเด็กๆอ่ะที่เขาออกจากไข่ไม่นานไม่เกินปีเนี่ยเขาจะกินแมลงส่วนหนึ่งด้วย
อ๋อครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าคง ตอนเล็กๆเนี่ยกินแมลงแล้วก็กินพืชร่วมกันนะครับแต่พอโตเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยเขาจะกินพืชอย่างเดียว
อืม
นะครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่ามีใบไม้ให้มันกินอย่างเหลือเฟือครับไม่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 มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเพิ่มจำนวนขนาดนี้แน่นอนสัตว์ที่มีมากเกินไปในพื้นที่หนึ่งๆ
อืม
ครับ
ก็เป็นสัตว์ที่ก่อ การรบกวนนะครับหรือทำให้อ่าเขาเรียกอะไรนิเวศตรงนั้นมีความหนาแน่นของสัตว์ชนิดนั้นมากเกินไปแล้วก็อาจจะไปรบกวนชาวบ้านแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าส่วนถ้าถามว่า อ่าถ้า ไปจะทำให้ระบบนิเวศเสียหายเนี่ย ผมมองว่าสายพันธุ์นี้ไม่ใช่เป็นสัตว์นักล่านะครับเขากินพืชเป็นหลัก นะครับ
อืม
อืม
อันนั้นเขาก็ไม่ได้ไปทำให้ สัตว์อื่นมากขึ้นหรือน้อยลง นะครับ
อืม
ครับ
ครับผม
คุณหมอมันมีโอกาสที่เจ้าอีกัวน่าเขียวเนี่ยนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันกำลังกระจรกระจายไปหลายพื้นที่เลยลพบุรีบางนาคำชะโนดก็มีกันเยอะเลย มันมีโอกาสที่จะไปผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กับสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่
โอ้โห
เดิมบ้างไหมครับจนอาจจะทำให้เป็นสัตว์ ต้องใช้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดแล้วกันเออแปลกๆเลยอะฮะคุณหมอฮะ
มัน มันข้ามกันยากครับเพราะว่ามันคนละอยู่กันคนละวงเลย
อืม
นะครับมันมันเป็นเป็นกิ้งก่าเหมือนกัน
ครับ
แต่อยู่ในคนละสกุลนะครับมันไม่โอกาสที่จะผสมข้ามกันน่ะยากมากครับเป็นไปแทบไม่ได้เลย
อ๋อ
ครับผม
อืม
ก็คือจะผสมพันธุ์กันเองอย่างนั้นแล้วก็คือมันออกลูกเนี่ยมันผสมพันธุ์กันเร็วไหมออกลูกครั้งหนึ่งเยอะไหมฮะคุณหมอฮะ
อ่า
อ่าจริงๆเขา ผสมพันธุ์กันในช่วง เนี่ยครับฤดูหนาวเนี่ยแหละครับพอเข้าหนาวเนี่ยตัวผู้ก็จะจับคู่หรือว่าพยายาม
อ่า
หาตัวเมียหรือว่า อ่ามีการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นในช่วงของช่วงประมาณสิ้นปีอย่างเงี้ยครับที่
ครับ
ครับ
จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็จริงๆหลังผสมไม่นานนะครับประมาณสองเดือนก็มีไข่ละ
ครับ
นะครับ
อืม
ครับแล้วก็ถ้าไข่หนึ่งหนึ่งครั้งที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่ จากตัวเมียที่มีขนาดใหญ่ก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ฟอง
โอ้โห
โดยประมาณ
ครับโอ้เยอะนะฮะ
โดยประมาณนะครับแต่แต่ก็มันจะไม่เกินนั้นครับจะไม่ได้เยอะขนาดห้าสิบ หกสิบหรือร้อยฟองอย่างที่เคยออกข่าวมา
ครับ
ครับผม
เอ๊ะคุณหมอผมถามนิดนึงครับแล้วจริงๆอีอีกัวน่าเขียวเนี่ยคุณหมอครับเขาเอ่อมีเขามีอันตรายก่อต่อมนุษย์นะครับไหมครับว่าถ้าเกิดมนุษย์ไปเจอเข้าในธรรมชาติที่เขาอยู่เนี่ยฮะแล้วแล้วแล้วมันเชื่องไหมครับคุณหมอฮะ
ครับ คือโดยธรรมชาติเขาค่อนข้างจะนิ่งนะครับถ้า
ครับ
ด้วยด้วยด้วยความเป็นสัตว์เลื้อยคลานเขาจะไม่ได้แบบวิ่งว่องไวหรือว่า แบบปีนป่ายอยู่ตลอดเวลาเขาจะค่อนข้างจะ ตากแดดนอนนิ่งๆนอนบนคบไม้หรือว่าแบบกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเราใกล้เกินระยะ
ครับ
นะครับหรือเราไปคว้าไปจับหรือไปบังคับเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกกัดได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าถ้ายืนมองมีระยะเมตรสองเมตรเนี้ยไม่มีทางที่เขาจะวิ่งไล่กัดเรา แน่ๆครับเพราะว่าไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีความเกี่ยวกาดหรือก้าวร้าวแต่อย่างใด
ครับ อืม
นะครับ
อืม
ส่วนถ้าถามว่ามีมี เชื้ออะไรที่เรากังวลกัน
เนี่ยแหละครับคุณหมอฮะ
keyword มัน keyword มันก็คือเชื้อซัลโมเนลลาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ครับ สัตว์ป่าสัตว์ปีก
ครับ
นก เป็ดไก่ที่เราเลี้ยงกันอยู่ทุกวันนี้ครับมีเชื้อซัลโมเนลลาเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ไม่ได้แตกต่างนะครับผมมองว่าหลายๆสัตว์ที่มันมีเชื้อซัลโมเนลลาเนี่ยแม้กระทั่งสุนัขแมวที่เราเลี้ยงบางตัวก็
อืม
ตรวจพบเชื้อได้เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ถามว่ามาอันตรายแค่ไหนก็ก็เป็นอาการอาเจียนท้องเสีย มีไข้เหมือนคน เป็น อาหารเป็นพิษอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ครับ
คุณคุณหมอครับผมถามนิดนึงครับว่าไอ้เจ้าตอนนี้สถานการณ์ที่ไอ้เจ้าอีกัวน่าเขียวเนี่ยครับที่มันหลุดมาแล้วไปอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยนะฮะณตอนนี้เนี่ยคุณหมอคุณหมอนะฮะว่ามันมันอยู่ในภาวะที่ยังสามารถควบคุมได้ยังสามารถตามจับไล่จับออกมากวาดล้างได้
อืม อืม
นะฮะหรือว่า
ใช่ครับ
มันอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถไล่จับตามจับ
อืม
อะไรได้เลยหรือว่ามันอยู่ในเกินที่จะควบคุมแล้วคุณหมอฮะ
ครับแต่เท่าที่มองนะครับในในมุมมองผมเพราะว่าผมทำงานให้กับกรมอุทยานด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ ครับก็คือผมเป็นนายกสมาคม Save Wildlife Thailand นั่นเนี่ย
ครับ
เราทำงาน คู่ขนานกันไปกับทางกรมอุทยานเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเท่าที่ ทางกรมเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปสำรวจพื้นที่นะครับมันไม่ได้เยอะอย่างที่ในข่าวเลย
อ๋อเห
อืม
นะครับ
รอฮะ
ไม่ใช่ครับมันจำนวนมัน ที่บอกว่ามันมีประมาณนึงก็คงจะประมาณไม่เกินร้อยตัว
อืมครับ
นะครับเท่าเท่าเท่าที่เขาแจ้งแจ้งกันมานะครับที่ผมทราบแล้วก็ ตอนนี้ได้ทำการจับนะครับเพื่อนำไปเลี้ยงในส่วนของ ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับแล้วก็สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของทางกรมอุทยานก็รับเด็กพวกนี้เข้าไปอยู่ในสถานีเพื่อ ไม่เป็นสัตว์ที่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับก็คือเขาเรียกสัตว์ป่าแก้ไขครับ
ครับ
อืม
อันไหนมีปัญหาเขาก็เข้าไปจับดำเนินการจับแล้วก็นำมาเลี้ยงอย่างถูกต้องนะครับ
ครับอืมนะ
ครับ
คือเท่าที่คุณหมอ
คิดว่าคุมได้
อ๋อ เท่า อ๋อคุมได้อยู่ใช่ไหม
เอา โล่งใจเพราะผมกลัวคุณหมอผมบอกเลยผมกลัว
ครับ
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่กลัวหน้าตามันไม่ใช่กลัว <laughs> กลัวหน้าตา
คุณนี่นะ คือมันมีหลายฝ่ายครับโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มันมีการแพร่พันธุ์ของเจ้าอีกัวน่าเนี่ยอย่างรวดเร็ว แล้วก็บางจุดบางพื้นที่อย่างที่คำชะโนดเนี่ย ชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจมากเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยอาจจะ
อืม
แทบจะไม่เคยเจอ แทบจะไม่เคยเห็นเจ้าสัตว์ที่มันมีสายพันธุ์ประหลาดๆแบบนี้
อ่าเป็นไปได้
เขากลัวว่ามันจะไปทำลายระบบนิเวศ แล้วก็คำว่า มันอยู่ในการควบคุมได้เนี่ยคือเขาก็อาจจะไม่รู้ว่ามันต้องเยอะต้องน้อยขนาดไหนที่จะควบคุมได้
อืม
การไปกำจัดของมันเนี่ยมันจะช่วยหยุดเรื่องของการทำลายระบบนิเวศได้ได้บ้างไหมครับคุณหมอฮะ
คือถ้าเราลดจำนวนนะครับถ้าเขามีจำนวนน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจนเขาแทบจะหากันไม่เจอเลยบางที
ครับ
เข้าฤดูผสมพันธุ์แล้วก็ยังหากันไม่เจอก็จำนวนก็จะลดลงเรื่อยๆเพราะอย่าลืมว่าจริงๆในบ้านเราก็ยังมีตัวเงินตัวทองตะกรวดที่เขาก็ล่าเหยื่อกินเหมือนกัน
ครับ
อืม
ครับมันมีแล้วก็มีงูงูบางชนิดก็กินสัตว์เลื้อยคลานด้วยกัน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันมีศัตรูทางธรรมชาติอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ถ้าทางกรมอุทยานมีการจับพวกตัวเต็มวัยนะครับ
ครับ
ครับ
อีอีกัวน่าตัวใหญ่ตัวเต็มวัยที่พร้อมจะสืบพันธุ์หรือเพิ่มจำนวนเราจับออกให้มากที่สุดนะครับส่วนตัวเล็กๆที่ยังยังไม่โตยังไม่สามารถ สืบพันธุ์ได้หรือยังหลบซ่อนตัวเก่งนะครับด้วยความที่เขาตัวเล็กอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราค่อยๆจับออกไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าไม่นานก็คุมได้เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่มนุษย์ที่ไปจับออกนะครับยังมีสัตว์อื่นๆยังมีงูยังมีสัตว์เลื้อยคลานอื่นที่เขากินกันเอง
ครับอ๋อ
อืม
ที่เป็นนักล่านะครับแต่ว่าตัวตัวอีกัวน่าเองอ่ะเขาไม่ใช่สัตว์นักล่าอยู่แล้วเขากินแต่พืช
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันคงไม่ใช่ปัญหาครับผมคิดว่าไม่นานก็คุมได้เพียงแต่ว่าการกระจายตัวของมันอ่ะอาจอาจจะไปเจอได้หลายที่เพราะว่าด้วยนิสัยกิ้งก่าครับเขาก็
ครับ
เดินทางเขาไปเรื่อยอะครับ
อ่า
ครับอ่า
ไปไหนได้เขาก็ไปของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะด้วยความมีจำนวนมากครับมันกระจายตัวขนาดมันก็อาจจะพบได้หลากหลายที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจออันนี้ทางอันนี้ประชาสัมพันธ์ของทางกรมอุทยานไปเลยนะครับ
ฮะ ครับ
ครับ
ถ้าเจอเนี่ยให้พบเห็นอีกัวน่าเขียวให้แจ้งสายด่วนหนึ่งสามหกสอง
หนึ่งสามหกสองครับ
นะครับก็จะจะมี ครับหนึ่งสามหกสองก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปดักจับแล้วก็นำส่งไปยังศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์สัตว์ป่าทั้งหลายของทางกรมอุทยานเองก็จะรับพวกเด็กๆพวกนี้ไว้เพื่อไม่ให้ไปก่อปัญหาอีกต่อไป
ครับ
อืม
คุณหมออ่าเชิญครับคุณดิบอ่าคุณหมอครับนิดนึงครับคุณหมอฮะเข้าใจว่าเจ้าอีกัวน่าเนี่ยฮะอ่ามันเป็นสัตว์ที่นำเข้ามาจากแถวแถวเอ่ออเมริกโซนอเมริกาเข้ามาบ้านเราปัจจุบันเนี้มีการควบคุมไม่ให้นำเข้ามาแล้วหรือยังครับหรือว่าตอนนี้ก็ยังสามารถนำมาได้อยู่ฮะ
ใช่อเมริกา จริงๆการนำเข้าอีกัวน่าแทบไม่มีเลยนะครับหลังๆเพราะว่าบ้านเราเขา
ครับ เลี้ยงเองใช่ไหมฮะ
มีการเพาะเลี้ยงเองกันอยู่แล้วนะครับมีจำนวน
ครับ
อืม
มากพอด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการนำเข้าคงคงคงไม่มีการนำเข้านะครับแต่แต่ถ้าเป็นอีกัวน่าชนิดอื่นๆที่ยังมีน้อยก็อาจจะมีการนำเข้ามาได้บ้างแต่ก็
ครับ
ขึ้นอยู่กับอนุสัญญาไซเตสนะครับเพราะฉะนั้น ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการครอบครองคือครอบครองเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางกรมอุทยานมีโทษจำคุกด้วยนะครับสำหรับคนที่แอบปล่อยสู่ธรรมชาติแล้ว
ครับ อ๋อ
เผอิญมีคนแจ้งหรือว่าคนนี้แหละเห็นมีภาพนำมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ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  ครับ
ครับ
ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับผม
อ๋อนี่คือสำหรับคนที่เลี้ยงไว้อยู่แล้วก็อยู่ๆก็แบบเบื่อละเบื่อละเอาไปปล่อยดีกว่า
ครับ แล้วปล่อย ใช่ใช่ ใช่ครับถ้ามี
ถ้า
อืม
คนแจ้งว่ามีมีคนเนี้ยมาปล่อยก็โดนจับได้ครับผม
พบเห็นถ้าเจอ โอ้โหโทษหนักเหมือนกันนะคุณหมอนะ
อืม ครับ
ครับผมก็ก็ก็จำเป็นครับแต่จริงๆผู้ที่ครอบครองอีกัวน่าตอนนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ
ครับ
ครับ
คุณครอบครองได้คุณเลี้ยงได้ตามปกติเลยเพียงแต่ว่าถึงวันหนึ่งจะมีทางเจ้าหน้าที่อะครับก็คือต้องมีการแจ้งครอบครอง
ครับ
ก็อาจจะต้องเดี๋ยวเขาคงมีวิธีอื่นๆที่จะมารองรับ สำหรับคนที่ยังเลี้ยงอยู่เลี้ยงรักเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี
ครับ
ให้มาแจ้งทางกรมอุทยานก็จะมีตามสปอต่างๆแล้วก็ในอาจจะมีออนไลน์ด้วยนะครับ
ครับ
คุณหมอครับผมถามเป็นความรู้นิดนึงนอกจากสัตว์ที่อย่างอีกัวน่าที่เขาใช้ชื่อว่าเป็น alien species แล้วเนี่ยตอนนี้ในบ้านเราในระบบนิเวศของบ้านเรามี alien species ชนิดไหนที่คุณหมอค่อนข้างที่จะกังวลหรือว่าเป็นเออเป็นห่วงบ้างว่ามันอาจจะมีการขยายพันธุ์มันอาจจะมีการกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศจนไปส่งผลต่อระบบนิเวศในบ้านเราบ้างอะฮะคุณหมอฮะ
เป็นกังวลใช่ไหม
จริงๆง่ายมากเลยครับ อันหนึ่งที่น่ากังวลอยู่แล้วคือนกพิราบ
อืม
จริงนกพิราบไม่ใช่
นกพิราบ
นกพิราบ
ของบ้านเรา นกพิราบไม่ใช่ของบ้านเราครับ
อ๋อ
นำเข้ามาจากอินเดียนำเข้ามาจาก ยุโรปค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือที่มันจรกันอยู่ทุกวันนี้ที่เห็นนกพิราบตามวัดตามอะไรใดๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นั่นคือไม่ใช่ของบ้านเรานะครับต้องบอกก่อน
อ๋อ
เอ้า
ซึ่ง
อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะครับคุณหมอ
นี่ผมก็เออใช่ผมเข้าใจว่ามันเป็นนกที่อยู่ในในบ้านเราอะไรเงี้ย
อยู่อยู่กับเพราะมันเยอะมาก
ใช่ใช่
ใช่ครับมันเยอะมากแล้วมันจริงๆนกพิราบมีเชื้อมากกว่าอีกัวน่าอีกครับ
ครับ
น่าน่ากังวลมากกว่าเชื้อราไข้สมองอักเสบ
ครับ
อะไรใดๆอย่างเงี้ยครับน่ากังวลมากกว่าอีกนะครับอันนี้คือตัวที่ผมกังวล
ครับ อืม
นะครับส่วนเรื่องแบบถ้าเป็นปลาอื่นๆปลา ปลาช็อกเกอร์นะครับพวกปลาหมอคางดำอะไรพวกนี้นี่พวกนี้เป็นเอเลี่ยนทั้งนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็แบบค่อนข้างคุกคามสัตว์ที่เป็นสัตว์พื้นถิ่นบ้านเราด้วยครับผม
ครับ คุณหมออืมคุณหมอครับคำถามสุดท้าย
โอ้
ครับ
คุณหมอฮะตอนนี้ต้องเข้าใจว่าตอนนี้สัตว์ประเภทอะไรนะพี่ดีม exotic ใช่ไหม
exotic ใช่
ผมเห็นในโซเชียลคนนิยมเลี้ยงกันมากไม่ว่าจะเป็นงูหลายๆสีเอ่ยเป็นสัตว์แปลกๆนู่นนั่นนี่
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เอ่ย คุณหมออยากจะมีอะไรฝากถึงคนที่อ่ะอันนี้ความชื่นชอบเราไม่ว่ากัน
ครับ
ครับ
แต่คนที่เริ่มจะอยากเลี้ยงสัตว์ประเภท exotic ที่เริ่มเข้าสู่วงการเนี่ยครับคุณหมออยากจะฝากอะไรไหมครับ
อืม
คือจริงๆต้องฝากหนึ่งเรื่องคือ มีสองเรื่องนะครับเรื่อง
ครับ
ครับ
ก็คือคุณต้องหาความรู้ก่อนว่า
อืม
จริงๆแล้ววงจรของชีวิตของสัตว์ชนิดนั้นๆเนี่ยมันเหมาะสมในการที่จะมาเลี้ยงไหมนะครับอันที่หนึ่งคือ ต้องทราบทั้งหมดเลยนะครับว่ามันกินอยู่อย่างไรมันโตแล้วมันตัวขนาดไหนเรามีพื้นที่ที่จะรองรับไหมนะครับและพื้นที่บ้านเราหรือว่าคนอยู่คอนโดมันก็ไม่ควรเลี้ยงสัตว์บางประเภทอยู่แล้ว
ครับ
แบบจะต้องโดนแดดหรือว่าจะต้องมีพื้นที่สีเขียวให้เขาแบบได้อยู่อาศัยหรือมีกรงขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือต้องศึกษาก่อนว่าพื้นฐานความต้องการของสัตว์ชนิดนั้นคืออะไรแล้วมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราไหมไม่ใช่ว่าเลี้ยงกันไปสักพักก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับฉันจริงๆเราก็ไม่รู้จะทำยังไงขายก็ไม่ได้บางทีแบบมันมันติดเจ้าของด้วยหรือมันไม่รับสถานที่ใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยครับก็จะเดือดร้อนสัตว์ละคันนี้นะครับ
อ่า อืม
อืม
อีกอันนึงที่แบบผมอยากจะฝาก
ครับ
นอกจากแบบคุณต้องหาความรู้เลยอัน ที่สองเนี่ยสำคัญที่สุดคือ คุณต้องมีความรับผิดชอบครับ
โอ้โห
โอ้สำคัญมากคุณหมอ
สำคัญมาก
ฮะ
ครับคือสัตว์คุณคุณจะมีสัตว์เป็นร้อยตัวก็ได้แต่สัตว์ หนึ่งตัวนั้นๆจะมีคุณแค่คนเดียวนะครับถ้าคุณไม่เลี้ยงมันไม่ดูแลมันหรือเลี้ยงแบบสกปรกเลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยเขาจะลำบากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยความรับผิดชอบสำคัญมากแล้วต้องไม่ ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยไม่ ต้องสะอาดไม่มีกลิ่นไม่ก่อโรคไม่ใดๆอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ไม่ไปปล่อยแบบที่เป็นเหตุอีกัวน่าเขียวนี่ด้วยนะ
ครับ
ต้องไม่ไปปล่อยในสู่ธรรมชาติเพราะว่าเขาไม่ใช่สัตว์ในถิ่นบ้านเรา
ครับ
อืม
นะครับ
อืมนี่ก็คือสองสองเรื่องที่คุณหมออยากจะฝากไว้สำหรับใครที่
อืม
ใช่ครับ
อยากจะเลี้ยงสัตว์ที่ใช้คำว่าเป็นสัตว์ exotic อ่าสัตว์แปลกๆอะไร
exotic อืม
ครับ
เงี้ยจริงๆมันไม่ใช่แค่สัตว์แปลกนะคุณหมอนะผมว่าน่าจะเป็นสัตว์ทุกประเภทเลยนะฮะคุณหมอครับสองอย่างที่ว่า
จริง
ใช่ครับ
มาเนี่ยนะฮะ เออ
จริงๆ exotic แม้กระทั่งหมาแมวที่เป็นสายพันธุ์นำเข้าอะนะครับ
เออ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่สายพันธุ์พื้นบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่า exotic เช่นเดียวกันครับ
อ๋อได้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในเช้าวันนี้นะครับคุณหมอครับ
ครับโอ้นะฮะ
ขอบพระคุณมากครับนะครับหมอวีครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่